โทรมาแต่ไม่รู้
เจ๊โอปลาร้าเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ในคลิปนะ ถ้าเกิดพี่ได้ไปดูได้ไปชมก็ไปแชร์ต่อเลยก็ได้นะครับ
ครับผม ถ้าวันอาทิตย์คนจะเยอะกว่า
เดี๋ยวพามาดูอ่ะคนต่อคิวซื้อปลาแดก นี่ นะครับโอ้โห เนี่ย โอ้โหขายหนึ่งเป็น200 โลแล้ววันหนึ่งเนี่ย ดูที่ก็ซื้อเยอะมากเลย นะที่ ตลาด ตำบลลำดวนนะฮะ ถ้าเป็นขายปลาร้านะครับร้านนี้คนต่อคิวครับทุกคนนะครับผมพาทุกคนมาดูมาชมนะฮะว่า สวัสดีครับทุกคนนะฮะตอนนี้ผมพามาที่ตลาดนัดลำดวนนะผมพามาดูร้านปลาจ่อมคนเข้าคิวครับทุกคน นี่อันนี้จะเป็นกุ้งจ่อมนะครับ กุ้งจ่อมอันนี้เป็นปลาอะไรนะพี่
ปลาซิว
ปลาซิวใช่ไหมฮะแต่ตอนนั้นจะเป็นปลากระดี
จ้ะกุ้งเราทิ้งไว้สัก2-3 วันแล้วเขาไปแช่ตู้เย็นนะ
หอมมากเลยครับทุกคนเนี่ย ผมพามาดูนะโอ้โห คนต่อคิวครับทุกคน
30 บาท อันนี้20แต่ผสมให้นิดเดียวนะคะ
พี่ขายที่ตลาดนี้วันนี้แล้วขายที่ไหนอีกบ้าง
ฝั่งนู้นวันพุธ
วันพุธใช่ไหม อ๋อ
แล้วก็มี2ชั้นวันศุกร์
สองชั้นวันศุกร์
ชั้นทางเข้าบุรีรัมย์ทางเข้าเมือง
นะครับทุกคนนะ พามาดูอ่ะคนต่อคิวซื้อปลาแดก นี่ นะครับโอ้โห เนี่ยไม่น่าเชื่อว่าต่อคิวซื้อปลาแดก10 คน เยอะมาก มันหอมจริง มีข้ามฝั่งไปสุรินทร์ไหมพี่
ไม่มี
ไม่มีเหรอ ถ้าคนอยากกินเนี่ยติดต่อได้เบอร์โทรอะไรปะ
เธอขอเบอร์โทรให้หน่อย
พี่พูดใส่กล้องเลย
ถามก่อนก็ได้ครับไม่กัดหรอกครับ
091เฮ้ย 091 8 8321 395นะฮะเพื่อนๆนะฮะเนี่ยผมให้ดูแล้วเนี่ย
แต่ก่อนมันมีเพจมา
นะครับนี่ไม่ธรรมดากลิ่นหอมมากเลยครับ
แต่ก่อนมันมีเพจมาขายเหมือนกันนะ อะไรนะกินให้ตัวแตกเหรอ
นะครับ ชื่อร้านพี่ชื่ออะไรเอ่ย
เจ๊โอปลาร้า
เจโอปลาร้าใช่ไหมฮะเจโอปลาร้าเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ในคลิปนะ ถ้าเกิดพี่ได้ไปดูได้ไปชมก็ไปแชร์ต่อเลยก็ได้นะครับ
ครับผม
เจโอปลาร้าหอมมากเลยนะครับทุกคน
เดี๋ยวน้องจะซื้อเจ้าเนี่ยไปฝากกัน
หอมข้าวคั่วมากเลย
ก็ค้นก่อนก็ค้นก่อน
ผสมก็ได้ด้วยนะครับ
จ้ะ แล้วก็
51 32 20นะ
20ใช่ไหมแล้วก็ลด 20เนาะ
จ้า จ้า
เจ๊โอปลาร้านะครับ ที่บุรีรัมย์นะฮะเข้าคิวครับ สุดยอดสุดยอด
สวัสดีปีใหม่เก่งรวยๆเฮงๆจ้า
อย่าว่างั้นงี้เลยฮะเนี่ยคนเข้าคิวซื้อปลาร้าจริงๆนะครับไม่ได้ล้อเล่นเลยฮะเนี่ยปลาร้าก็หอมจริงผมอยู่ใกล้ยังหอมเลยครับ ยังหอมเลยครับปลาร้า
จะได้ทอนให้400
บ้านใจโทรทัศน์เฮ้ย
งง
นู่นมีติ้งไตรไพรนะ
ไตรไพรดัง
ไร
ไตรดัง
ไตรไพร บ้านใจโทรทัศน์เฮ้ย
อันนี้30
ใจบ้านเคยรู้คนไหน
นี่เคยกินรสชาติเป็นไงบ้างพี่
อร่อย
อร่อยมากใช่ไหมเออผมได้กลิ่นหอมยังชอบเลยเนี่ย
อันไหนนะลูก อันนี้30อันนี้20แยกกันใช่ไหมค่ะ
อืม
มีที่จะมีนะบางกรอบ
ตอนแรกนี่มาเข้าคิวซื้อแพนเค้กอะไรพวกนี้ <laughs> ธรรมดาเนี่ย เจ้าดังนะเจ้านี้นะครับ
ถ้าวันอาทิตย์คนจะเยอะกว่านี้นิด
วันอาทิตย์ใช่ไหมพี่ถ้าเกิดผมมาดูคราวต่อไปจะมาวันอาทิตย์ฝั่งนู้นใช่ไหม
หน้าหน้าอบต
โอเค นี่นะครับ ทั้งสามอย่างนี้พี่ทำเองหมดเลยใช่ไหม
ทำเองทั้งหมด
ปลอดภัยนะฮะทำเองทุกอย่าง
ใช้น้ำร้อนล้าง
สะอาดนะครับ
50 บาทลูก สาวอะไรลูก
นี่นะฮะเห็นชัดๆใครที่สนใจนะเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรในคลิปให้นะแล้วติดต่อเจ๊โอได้เลยนะครับ
ครับผม
ก็จะมี วันพุธที่ตลาดหน้าอบต ตรงนั้นจะเป็นตลาดใหญ่ใช่ไหมพี่
จ้ะวันอาทิตย์ตลาดใหญ่นิด
คนจะเดินเยอะ
จ้ะ
ตรงนั้นคนเข้าคิวเยอะมากเลยนะ
เยอะถ้าวันศุกร์ก็ทางเข้าบุรีรัมย์
โอเค คนเขาเข้าคิวซื้อ ปลาร้ากุ้งจ่อมแล้วก็ปลาแดกกันนะนี่ร้านนี้นะที่ ของร้านเจ๊โอนะที่ ตลาด ตำบลลำดวนนะฮะ ถ้าเป็นวันอาทิตย์คนจะ ต่อคิวยาวกว่านี้เพราะว่าผมสอบถามเจ๊แกแล้วนะฮะ เคยมีคนไทยมาซื้อนะครับเพื่อที่จะไปเมืองนอกด้วย เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ หอมมากเลยครับ
อะไรได้จริงๆอ่ะ52ก็ได้ค่ะโอ้ยเกือบเหยียบคน
ดูไว้
110 26ลูก
ดูที่เขาซื้อเยอะแยะมากเลย
ดูเท่าไหร่นะ จะบินหนีใช่ไหมเหรอ ใช่จะบินหนี
ไอ้นู่นไม่รู้จัก
จะเอาปลาร้าบินไปด้วยเหรอ ใช่ก็รอบก่อนหนูก็เอาไป นี่ไง
อ๋อเหรออยู่ที่
คนเตี้ยเขาเอาปลาร้าบินไปข้างนอก
อ๋อ แล้วทำไงครับ
หนู
แพ็กเกจยังไง
ก็ แพ็ค ก็ไปก็เอาไปมัดรอบเอาอันเนี้ย มัดเยอะๆหลายๆชั้นแล้วก็จะมีโหล
กี่หลายชั้น มีโหล
ใช่แล้วมีโหลแล้วหนูก็
ผ่านเครื่องสแกนใช่ไหมผ่านเจ้าหน้าที่ด้วยใช่ไหม
ไม่อันนี้มันลงใต้เครื่อง
ลงในเครื่อง
โหลดเอา
อ๋อ
โหลดข้างล่าง
โอเค
แล้วใส่โหลเสร็จแล้วเราก็เอาเทปใสอ่ะ ปิดฝาอีกทีหนึ่ง
โอเค โอเคนะครับสำหรับคนที่อยู่เมืองนอกนะ
จริง
แรปไปให้หลายๆชั้นใส่ขวดโหล
ใช่มันจะได้ไม่เป็นไร
อันนี้เป็นเทคนิคของ
หนู เอาไป
ไปประเทศอะไรโทษดิ
ตอนแรกใช่
หนูไปประเทศอะไร
หนูไปสวิต
อ๋อสวิต ไปไกลมากเลยครับไปจอมตัวนี้นะเดินทางไกลจริงๆนะทุกคน
เอาให้น้องด้วย
ดู texture มันน่ากินมากมันหอมมากเลยนะทุกคน เนี่ยอันนี้ปลาแดกนะครับตัวนี้ ปลาจ่อมนะครับ
เอาเร็วลูกค้าไปเยอะแล้วได้รับแทน
ส่วนฝั่งนู้นน่ะ จะเป็นกุ้งจ่อมนะฮะจะเป็นกุ้งจ่อม น่ากินมากนะครับ
ก็ไม่มีตังค์เลยเดี๋ยวด้วย
นี่ ไม่น่าใช่สุดยอดมากเลยครับ
ตอนนั้นสนุก
ที่ขายวัน1 กิโลแล้วเนี่ย
น่าจะ มันกะไม่ได้
คร่าวๆ50ถึงไหมหรือว่าเกิน
ปลาจ่อม100ปลาร้า ปลาจ่อมกุ้ง ปลาจ่อม60 โลปลาร้าน่าจะ20
ประจำหก
40
โอ้โห
กุ้ง40
โอ้โหขายหนึ่งเป็น200 โลแล้ววันหนึ่งเนี่ย
โล
ขายเยอะมากนะฮะวันหนึ่งเกือบ200 โลประจอมนะฮะถ้าเป็นวันอาทิตย์น่าจะขายดีกว่านี้ด้วยฮะ
อย่างละโล
คน
แล้วก็ผสมโลใช่แล้วลูกมันลงใช่
โอ้โห
มีลูกที่ไหน ลูกที่ไหน
<laughs>
ไอ้คนทางนู้นแบ่งมาที่ทางนี้บางมาอยู่ทางนี้นิดนึงก็ยังดีเดี๋ยวเยียบกันตาย
นี่นะ
อ๋อ ของหนู100พอดีลูก
ไอ้กลับจากไกลๆไปเยี่ยม
เราน่ะกินโล
เอามาขายเหมือนกัน
ขาด ผสม
ต้องมาถุงดีๆด้วย
ผสมสองอันนี้สาม
พริกป่นมาหยด
ได้อันนั้นสาม
ทุกคนครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ ตำบลลำดวนนะครับอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับมาเป็นร้าน ขายปลาร้านะครับร้านนี้คนต่อคิวครับทุกคนนะครับผมพาทุกคนมาดูมาชมนะฮะว่า น่าจะมีลูกค้าสายพันธุ์แท้ของเจ๊โอเองนะครับ ผมพามาดูบรรยากาศการขายเพราะทุกอย่างมีขายอยู่3อย่างนะครับมีกุ้งจ่อม มีปลาจ่อมแล้วก็มีปลาร้า ซึ่งเป็นถาดที่3ตัวนี้นะครับ คิดว่าน่าจะอร่อยแซ่บๆมากๆนะ เห็นกลิ่นแล้วก็น้ำลายไหลนะครับขอบคุณนะทุกคนที่เข้ามาชมมาดูนะครับใครสนใจลองติดต่อได้ที่เบอร์โทรแล้วผมจะขึ้นให้ข้างล่างหรือรายละเอียดด้านล่างนะฮะลองโทรมาสอบถามเจ๊เขาดูนะครับว่าเขาจะส่งไหมนะฮะเพราะว่า การันตีโดยการยืนต่อคิวของลูกค้านะครับถ้าเป็นวันอาทิตย์แกก็บอกว่าคนยืนต่อคิวเยอะมากนะฮะเยอะมากนะครับ นี่นะครับ ไม่น่าเชื่อนะว่าคนยืนต่อคิวซื้อ ปลาร้านะครับวันนี้ SpeedFood พาทุกคนมาดูที่ตลาดตำบลลำดวน อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เนี่ยทุกคนก็จะเห็นด้านหลังผมนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาดูในช่อง SpeedFood นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับผมจะพาไปดูบรรยากาศ ร้านที่ขายดีต่างๆทั่วประเทศไทยนะไม่ว่าจะเป็นร้าน อาหารหรือร้านอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เกี่ยวกับอาหารนะฮะผมจะพาไปดูเขาขายดียังไงบรรยากาศเป็นยังไงแต่ร้านนี้การันตีด้วยลูกค้าเข้าคิวนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับวันนี้ สวัสดีครับ